สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึง พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง และก่อนจะไปติดตามรับชมคลิปในวันนี้ เบื้องต้นนะครับ ผมขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับ กับกลุ่มบัตรคนจน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดและสุดท้ายนะครับ ในส่วนของกลุ่ม คนละครึ่งนะครับ เป็นโครงการใหม่นะครับที่ มาพร้อมกับนายกรัฐมนตรีใหม่นั่นก็คือนายกอนุทินนั่นเองนะครับ สำหรับโครงการที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนั้นนะครับ ผมขอเกริ่นหัวข้อคลิปตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนั่นก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเพิ่มเงินให้เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ จะเพิ่มเงินให้เป็นจำนวนสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท กลุ่มผู้พิการจะเพิ่มเงินให้เป็นจำนวนสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับผม กลุ่มคนละครึ่งนะครับ กลุ่มคนละครึ่ง ก็จะมีการอัปเดตโครงการนะครับ ให้เงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับผม รายละเอียดเราไปติดตามรับชมคลิปพร้อมๆกันได้เลยครับ กลุ่มแรกเลยแล้วกันนะครับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับ เพราะว่ารัฐ มีนโยบายหรือโครงการที่จะมาเพิ่มเงินให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากของเดิม ฟังดีๆ ฟังช้าๆ ฟังชัดๆ นะครับผม ถ้าใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ กดย้อนคลิปไปรับชมใหม่จะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะตอนนี้มีข่าวปลอมออกมาเยอะมาก ฟังผมคลิปเดียวจบรู้เรื่องเลยครับผม กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มบัตรคนจนนั้นนะครับ ของเดิมที่ท่านได้รับอยู่ ท่านได้รับ สามร้อย กันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจับจ่ายใช้สอย รัฐมีนโยบายจะเพิ่มเงินให้อีกคนละ เจ็ดร้อย บาท รวมเป็นได้รับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ ไว้รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ แต่หลายคนก็คงจะถามผมต่อไปว่า แล้วมันจะได้ทุกเดือนไหม ผมขอตอบเลยครับว่า เป็นโครงการที่ให้เพียงครั้งเดียว เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ จากเดิมที่ได้ สามร้อย บาท รัฐจะเพิ่มให้ทุกคน ย้ำนะครับว่าทุกคน อีกคนละ เจ็ดร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ส่วนเขาจะแจกให้เดือนไหน ซึ่งคาดว่าน่าจะแจกตั้งแต่ตุลาคมนี้เป็นต้นไป นี่ก็คือข่าวดีของกลุ่มบัตรคนจนนะครับ กลุ่มแรกครับผม ต่อมานะครับ อันหนึ่งสืบเนื่องจากโครงการบัตรคนจนที่จะแจกเงินเพิ่มให้จาก สามร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็คือเพิ่มให้ เจ็ดร้อย นั้น ถามว่าทำไมรัฐเขาถึงเปลี่ยนหรือเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน ก็เพราะว่านะครับผมมันจะไปสอดคล้องกับข้อมูล โครงการใหม่ของท่านนายกอนุทินนะครับ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งนะครับผม โครงการคนละครึ่งเนี่ย เขาจะให้นะครับผม วงเงินนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ย้ำนะครับว่า วงเงิน หนึ่งพัน บาท ดังนั้นนะครับ บัตรคนจนเขาก็จึงเพิ่มให้นะครับ เป็น หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าคนที่มีบัตรคนจนอยู่แล้ว จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ แต่เขาก็จะให้เงินเท่ากันนะครับ โดยโครงการบัตรคนจนท่านไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรแต่อย่างใดนะครับผม สามารถนำบัตรเดิมของท่านไปรูดซื้อสินค้าได้เลย วงเงิน หนึ่งพัน บาท คาดว่าจะให้เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับ ให้ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกัน แต่กลุ่มเนี้ย จะต้องไม่มีบัตรคนจนนะครับผม ย้ำตรงนี้เลยจะต้องไม่มีบัตรคนจนนะครับ และให้ หนึ่งพัน บาท โดยนะครับ ใครที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ใช้แบบเดิมทุกอย่างครับผม โดยตอนนี้ท่านสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาติดตั้งในตัวเครื่องรอไว้ได้เลยครับผม ใครที่เคยสมัครไว้แล้วนะครับ ก็จะมีรายชื่ออยู่ในระบบ คนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ คนใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับเลย อาทิเช่นหนูๆน้องๆ หรือคนที่ยังไม่มีบัตรคนจน และยังไม่เคยสมัครคนละครึ่งไว้ อันนี้ให้ไปสมัครลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอไว้ได้เลยครับ และให้รอรัฐประกาศว่าให้กดรับสิทธิ์วันไหนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับผม เขาให้ หนึ่งพัน สมมุตินะครับ เขาให้ใช้วันละสองร้อย นั่นหมายความว่าท่านเติมเองหนึ่งร้อยนะครับ รัฐออกให้หนึ่งร้อยนะครับผมก็จะใช้ได้ทั้งหมดห้าวัน อ่ะสิบวันนะครับ อันนี้สมมุตินะครับผมสิบมุติ อ่า ก็คือว่าเขาให้ หนึ่งพัน นะครับ ใช้วันละหนึ่งร้อยของรัฐ นะครับผม มันจะใช้ได้สิบวัน การที่เราจะใช้ได้เราต้องเติมเงินของเราไปอีกหนึ่งร้อยอันนี้สมมุตินะครับผมว่าเขาให้ใช้วันละสองร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมมันสืบเนื่องกันนะครับในกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มโครงการคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งต้องเติมเงินเข้าไปนะครับได้สูงสุด หนึ่งพัน บาทแต่เขาอาจจะให้วันละเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวรัฐจะประกาศอีกทีนึงส่วนบัตรคนจนให้ หนึ่งพัน ไปซื้อสินค้าได้เลยไม่ต้องเติมเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมอ่ะถ้าใครงงกดย้อนคลิปไปฟังใหม่ได้เลยครับผมได้อธิบายไว้อย่างชัดเจนแล้ว ต่อไปครับโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือโครงการสวัสดิการ ช่วยเหลือกลุ่มยากจนนะครับนั่นก็คือได้แก่ กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการกลุ่มเด็กแรกเกิดหรือกลุ่มสวัสดิการ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับมีหลายคนถามผมเข้ามาว่าจะเพิ่มเงินให้เมื่อไหร่มันมีข่าวออกมานานแล้วว่าจะเพิ่ม สำหรับโครงการนี้นะครับเขานะครับได้เริ่มดำเนินโครงการเข้าครม.นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกเจ็ด และเห็นชอบตามข้อเสนอของ การพัฒนาหลักประกันนะครับบริการด้านทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันตามที่คณะกรรมการส่งเสริม สวัสดิการสังคมแห่งชาติกสคเสนอนะครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับผม กลุ่มแรกกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า จากเดิมได้รับเดือนละหกร้อยท่านจะได้เพิ่มเป็นเดือนละเจ็ดร้อย อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิมเดือนละเจ็ดร้อยท่านจะได้เพิ่มเป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับจากเดิมแปดร้อยบาทท่านจะได้เพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจากเดิมเดือนละ หนึ่งพัน บาทท่านจะได้เพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเงินนี้ไว้เบิกถอนออกจากบัญชีนะครับผม มันจะไม่เหมือนโครงการคนละครึ่งและมันจะไม่เหมือนโครงการบัตรคนจนนะครับ เงินในส่วนนี้จะให้แบบถาวรทุกเดือนนะครับผมจนกว่าท่านจะหมดสิทธิ์รับเงินนะครับและจะได้ตามขั้นบันไดอายุส่วนโครงการของบัตรคนจนและคนละครึ่งนั้นจะเป็นโครงการจำเพาะพิเศษออกมาเป็นครั้งคราว ถ้าได้รับก็จะได้รับเพียงครั้งเดียวนะครับหมด หนึ่งพัน ก็ถือว่าจบโครงการส่วนโครงการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุนั้นนะครับ ผู้พิการนั้นนะครับก็จะอยู่ยาวต่อเนื่องจนกว่าท่านจะหมดสิทธิ์หรือเสียชีวิตไปเองและจะได้ตามขั้นบันไดไปส่วนของผู้สูงอายุผมก็ได้แจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเบี้ยยังชีพเงินคนพิการ จากเดิมนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีสองส่วนนั่นก็คือ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ที่มีอายุสูงกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ แปดร้อย บาท หลังจากนี้นะครับเป็นต้นไปรัฐจะมีการให้นะครับกลุ่มผู้พิการปรับเบี้ยความพิการให้สอดคล้องกับค่าครองชีพเป็น หนึ่งพัน บาท แบบถ้วนหน้าดำเนินการควบคู่ไปกับการนำคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับ นั่นหมายความว่า หลังจากเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุที่จะเพิ่มให้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และรวมไปถึงเงินเบี้ยคนพิการ ที่ได้จะได้รับ หนึ่งพัน บาทสูงสุดนี้ท่านจะต้องไปลงทะเบียนนะครับ ประจำตัวคนพิการก่อนนะครับรวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับผมไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดเงินนี้สามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผมทั้งเงินผู้สูงอายุที่เพิ่มให้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทตามอายุนะครับและรวมไปถึงเงินเบี้ยผู้พิการแต่ถ้าใครที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วก็รอรับเงินได้เลยนะครับหลังจากตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมส่วนคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ให้ไปลงทะเบียนก่อนนะครับที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับเพื่อท่านจะได้รับสิทธิ์เงินนี้นะครับผมต่อไปครับเงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดนะครับผม โครงการนี้รัฐจะให้นะครับเด็กแรกเกิดจนเด็กครบอายุหกขวบเป็นจำนวนเงินเดือนละหกร้อยบาทแต่ตอนนั้นเขาจะมีการกำหนดเงื่อนไขรายได้ครอบครัวแต่หลังจากตุลาคมนี้เป็นต้นไปรัฐจะไม่มีการกำหนดรายได้เงื่อนไขครอบครัวแล้วนั่นหมายความว่าเด็กแรกเกิดทุกคนนะครับผมจนถึงอายุหกขวบก็จะได้คนละหกร้อยบาททุกคนโดยไม่มีการกำหนดเงินเงื่อนไข ครอบครัวที่เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับประมาณนี้เขาจะไม่กำหนดแล้วนั่นก็หมายความว่าเงิน สูงอายุที่ได้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เงิน ผู้พิการที่เพิ่มขึ้นให้เป็น หนึ่งพัน บาทและรวมไปถึง การคัดกรองกลุ่มเด็กแรกเกิดจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยใครที่เป็นผู้สูงอายุและยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนซะนะครับเขาจะให้ตามขั้นบันไดตามอายุส่วนคนที่เป็นผู้พิการนะครับ เขาก็จะให้ท่านนะครับสูงสุด หนึ่งพัน บาท หลังจากตุลาคมนี้ท่านจะต้องไปลงที่ อบต.เขตอำเภอจังหวัด ในส่วนของกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครั้งเดียวเดือนเดียว จากเดิม สามร้อย เพิ่มให้ เจ็ดร้อย นะครับผม ไปรูดซื้อสินค้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับ ส่วนกลุ่มของ คนละครึ่งนั้นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มคนที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับ ท่านจะได้วงเงินนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทใช้ได้ สอง เดือนนะครับ โครงการคนละครึ่งท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อน สมมติรัฐให้ใช้วันละ สองร้อย นะครับผม หมายความว่า รัฐเติมให้เรา หนึ่งร้อย เราเติมเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งร้อย รวมเป็น สองร้อย นะครับ เท่ากับว่าใช้ได้ สิบ วันนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นรายละเอียดโครงการทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ใครที่ไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ สวัสดีครับ